ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรม ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ บุญบาป บุญกับบาป บุญกับบาปมันก็อยู่ที่ในใจเรานี่แหละ ตัวบุญตัวบาป ตัวสติตัวปัญญา อยู่ในจิตในใจ ถ้าเราไม่เรียนรู้ เราไม่เข้าใจ เราก็จะเอาสิ่งไม่ดีมา เอาสิ่งที่ไม่ดีมาสู่ใจเรา สิ่งที่ไม่ดีที่มันติดตัวติดตนจะมาก็เรียกว่าบาป หรือกิเลส ก็จะมีโกรธ โลภ หลง โกรธ โลภ หลงเนี่ย ถ้ามันอยู่ในใจเรา มันทำลายเราอย่างเดียว ถ้าเราไปฟังความโกรธ ผลสุดท้ายก็ต้องมีเรื่องมีราว ติดคุกติดตาราง ถ้าเราไปฟังไอ้ความโลภ ผลสุดท้ายก็มีเรื่องมีราว ติดคุกติดตารางเหมือนกัน ถ้าเราไปฟังไอ้ความหลง มันหลงว่าไม่รู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ มันก็จะมองคนอื่นเป็นศัตรูหมด ไปมองคนอื่นว่าไม่ดีสักอย่าง เนี่ย ถ้าเราฟังไอ้ความโกรธ ความโลภ ความหลงที่มันอยู่ในใจเราเนี่ย ที่มันทำลายเรามาทุกวันเนี่ย แต่เรายังมองไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันทำลายใจเรา เราก็เลยยึดมา มาทำอยู่ทุกวัน เราไม่ยอมให้พวกบาปเหล่านี้มันออกจากใจเราสักที ตัวกิเลสเราเนี่ย แล้วมันก็มีตัวบุญ ตัวบุญก็คือศีล สมาธิ ปัญญา ถ้าเราฟังศีล เราเคารพศีล ศีลก็นำพาให้แต่ความสงบร่มเย็น ถ้าเราฟังทาน การให้ทานก็มีแต่คนรักเรา ต่างคนก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าเราเชื่อตัวภาวนา ก็ทำให้เราเกิดความรู้ เกิดความคิด เกิดปัญญาไปสูงขึ้น สูงขึ้น เนี่ย อยู่อย่างเงี้ยที่อยู่ในใจเรา ที่พระพุทธเจ้าท่านให้เรามองดูในจิตใจของเรา มองดูเข้าไป แล้วเรามีความสุข มีความทุกข์ ชีวิตที่ผ่านมาเพราะอะไร เพราะศีล หรือสมาธิหรือปัญญานำพาให้เรามีความร่มเย็น หรือจะเอาไอ้ความโกรธ ความโลภ ความหลง เอาสิ่งเหล่านี้ที่เราผ่านมาแล้วมันก็หาความสุขไม่ได้ มันมีแต่ความให้เราต้องลำบากไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ลำบากกาย ลำบากใจไปเรื่อยๆ ไอ้ตัวโกรธ ตัวโลภ ตัวหลงเนี่ย ที่อยู่ในใจเนี่ย เพราะฉะนั้น เราอย่าไปฟังมันเลยเนาะ อย่าไปเชื่อมัน ไอ้โกรธ ไอ้โลภ ไอ้หลงเนี่ย พอไปเชื่อมัน ทำตามมัน มันก็ทำให้ชีวิตเราตกไปสู่ความทุกข์ เนี่ย กายก็เป็นทุกข์ ใจก็เป็นทุกข์เลยแหละ ถ้าเราไปเชื่อฟังไอ้ความโกรธ ความโลภ ความหลงนะ ถ้าเราเชื่อศีล ทาน ภาวนาล่ะ เอา เราทำมาแล้วทุกวันนี้ก็เพราะอะไรอ่ะ เพราะเรามีความร่มเย็น มีความสุขในครอบครัว มีความสุขในประเทศ ไม่ใช่เพราะสิ่งนี้หรือ เพราะศีล เพราะทาน เพราะภาวนานี่เลย ที่เราผ่านมามันก็เพราะอันนี้แหละ นำพาให้เรามีความสุขกายสุขใจ ตัวเราก็ดี สังคมรอบข้างก็ดี เพราะฉะนั้นเราเกิดมาแล้ว เราก็ตั้งสติที่พระพุทธเจ้าท่านให้เรากำหนดตั้งสติ สติระลึกได้ สัมปชัญญะรู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ เนี่ย แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาญาณว่าอันไหนดี อันไหนชั่ว แต่ถ้าเราอายุมากผ่านชีวิตมา เราก็จะรู้แล้วว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนชั่ว เราก็จะเข้าใจว่า โอ้ ศีลดี ทานดี ภาวนาดี นี่ อันนี้เรามั่นใจแล้วว่ามันดี แต่สิ่งที่เราต้องล้มลุกคลุกคลาน มีเรื่องมีราว มีปัญหา เพราะไอ้ตัวโกรธ ตัวโลภ ตัวหลง นี่เราเข้าใจแล้ว เพราะเราผ่านชีวิตมานาน แต่คนยังมีชีวิตน้อยอยู่ บางทีก็ยังไม่มีประสบการณ์ ไม่ผ่านชีวิต อาจจะไม่รู้ว่าตัวโกรธ ตัวโลภ ตัวหลงมันเป็นยังไง บางคนมีเยอะๆ ถ้ามีตัวโกรธ ตัวโลภ ตัวหลงมากๆ เนี่ย ก็ทำให้ชีวิตเราต้องตกต่ำเหมือนกัน ทำให้ชีวิตของเราไม่ก้าวหน้า บางคนก็เรียนไม่จบแหละ บางคนไปทำการทำงาน พอไอ้มีตัวโกรธ ตัวโลภ ตัวหลงมากๆ ไปโกรธเจ้านาย ไปโลภขโมยของเจ้านาย มีความหลง ไม่มีความเคารพเจ้านาย ก็อยู่กับเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในใจเรา เราจะเอาตัวโกรธ ตัวโลภ ตัวหลงอยู่ในใจ หรือเราจะเอาตัวศีล ตัวทาน ตัวภาวนาอยู่ในใจเรา อยู่ในใจเรา เราจะเอาเราไปใส่ แล้วแต่เราจะบรรจุไปใส่ในใจเราเนี่ย ใจเรามันบรรจุได้ทั้งดีทั้งชั่วนะ แต่ถ้าเราบรรจุดีก็มีความสุขกายสุขใจ ถ้าเราบรรจุเข้าไปในสิ่งไม่ดีก็ทุกข์กายทุกข์ใจ เจริญพร